สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะผมชาว Roblox กันด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆก็ในวันนี้เนี่ยมีอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็เป็นอัปเดตตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆขยันอัปเดตมากนะฮะเกมนี้แต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆเนี่ยกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยฮะสำหรับอัปเดตตัวละครใหม่ในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นตัวละครสายบินตัวใหม่เลยนะครับผมที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาเมื่อกี้เลยนะเพื่อนๆผมก็รีบหาแล้วก็อัดคลิปมาเลยนะฮะตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Galtekron นะครับเพื่อนๆหรือว่าเจ้านกหุ่นยนต์นั่นเองนะฮะเจ้า Galtekron นี่นะครับเพื่อนๆก็มีวิธีรับนะฮะที่ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะฮะวิธีการได้รับมันเนี่ยสามารถได้จากตู้กาชาเลยนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ Buy Creature ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะแล้วกดไปที่ตู้ Session กาชานะครับผมนี่นะเพื่อนๆเจ้า Galtekron เนี่ยจะอยู่ใน session กาชาเท่านั้นนะครับเพื่อนจะอยู่ในตู้นี้ตู้เดียวเลยนะฮะสำหรับเจ้า Galtekron นะฮะเงื่อนไขการที่เราจะสุ่มเจ้า session กาชาได้เนี่ยนะฮะเรานะต้องทำภารกิจตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนต่อการสุ่ม1ครั้งนะฮะภารกิจเนี่ยก็จะมีการดื่มน้ำนะฮะ100นะครับเพื่อนแล้วก็กินเนื้อเนี่ยหรือว่ากินพืชก็ได้นะฮะ100นะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีหรือว่าล่าเหยื่อเนี่ย3ครั้งนะฮะโดยต้องล่าสำเร็จด้วยนะแล้วก็ต้อง ผ่านฤดู1ฤดูนะเพื่อนๆเป็นฤดูอะไรก็ได้นะ1ครั้งนะครับผมโดยการแบบให้เราอยู่ในช่วงที่มันเปลี่ยนฤดูเนี่ย1ครั้งนะครับผมก็จะสำเร็จตรงนี้นะแล้วก็โต creature นะตัวอะไรก็ได้นะครับผมจากร่างแรกเนี่ยสู่ร่าง3นะผมประมาณนี้นะสำหรับการสุ่มเจ้า session กาชา1ครั้งนะผมเพื่อสุ่มเจ้า Galtekron นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ยากนะผมแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะเพื่อนๆก็ต้องสุ่มกันเอานะราคาเนี่ย500เห็ดนะต่อการสุ่ม1ครั้งนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่มีเห็ดเนี่ยก็ไปซื้อในเพจ Pxlz Dragon Shop กันได้นะฮะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับการได้รับเจ้า Galtekron นะครับเพื่อนๆก็จะมีวิธีประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ stat ของเจ้า Galtekron กันดีกว่าเพื่อนๆว่า stat เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะตัว stat เนี่ยก็จะมีเลือดนะอยู่ที่ 2,800 เท่านั้นนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะบอบบางเลยนะเพื่อนๆ damage เนี่ยอยู่ที่ 175 นะฮะ speed เนี่ยการเดินอยู่ที่ 23 นะฮะการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 65 นะฮะแล้วก็การบินอยู่ที่ 30 นะถือว่า speed เนี่ยอยู่ที่กลางๆนะฮะค่อนข้างที่จะเร็วด้วยซ้ำเลยนะฮะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 2,800 กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ grow time เนี่ยระยะเวลาการโตใน 30 นาทีเท่านั้นนะครับอยู่ที่ tier 4นะครับผมstatus เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดนะเพื่อนๆถือว่าเป็นตัวที่พอใช้ได้นะแต่ว่าเลือดเนี่ยน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะส่วนเรื่อง description ของเจ้า Galtekron นะเพื่อนๆก็จะบอกประมาณว่านะฮะเจ้า Galtekron เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะที่ รักสงบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆพวกมันนะครับชอบปล่อยตัวนะครับผมให้บินไปตามลมนะครับเพื่อนๆก็คือจะบินแบบไม่มีทิศทางนะผมชอบบินไปแบบปล่อยให้ลมพัดไปตามลมนะฮะประมาณนี้แล้วก็ชอบใช้เวลาว่างเนี่ยอยู่บนที่สูงนะฮะแล้วก็จะยึดตัวนะผมติดกับผนังนะเพื่อพักผ่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆในโบราณนะผมเชื่อว่าถ้าเห็นเจ้า Galtekron เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณนะที่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยอากาศดีนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะสำหรับ description ของเจ้า Galtekron นะครับเพื่อนๆก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะรักสงบนะฮะแล้วก็ไม่สุงสิงกับใครเป็นตัวที่เรียบๆง่ายๆชิวๆนะผมประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Galtekron นะครับผมเรามาดูกันที่ ability ของเจ้า Galtekron กันบ้างนะฮะability ของเจ้า Galtekron เนี่ย ability แรกเนี่ยจะเป็น bleed defense 20% เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็เป็นตัวที่บอบบางจริงๆนะฮะ bleed defense เนี่ยแค่20 เองนะฮะแล้วก็ bleed นะฮะหรือว่าการโจมตีแล้วสร้างบาดแผลเนี่ย 2% นะครับผมแล้วก็ Cloud Breath นะครับผมหรือว่าลมหายใจเมฆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ability สุดท้ายเนี่ย Wall Cling ก็คือ ability เกาะกำแพงนั่นเองนะเพื่อนๆ ability นี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น ability ที่ค่อนข้างจะมีน้อยนะผมเพราะว่ามี creature เพียง 5 ตัวเท่านั้นนะผมในตอนนี้ที่มี ability Wall Cling นะครับเพื่อนๆก็เป็น ability ที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันสามารถแบบเกาะกำแพงได้นะผมค้างอยู่บนกำแพงโดยที่เราไม่ต้องลงมาเพื่อ re stamina เลยนะก็คือถ้าเราบินแล้วแบบ stamina หมดเนี่ยก็สามารถเกาะกำแพงไว้ได้นะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับ ability ของเจ้า Galtekron นะฮะก็มี 4 ability นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู preset สีของเจ้า Galtekron กันบ้างฮะว่าจะมีเซตสีอะไรบ้างนะฮะโอเคไปฮะpreset สีของเจ้า Galtekron เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบทึบๆนิดนึงนะเพื่อนๆนี่นะก็ตามสีของมันเลยนะครับผมเป็นสีคล้ายๆสนิมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็สามารถadd preset ได้ปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็เปลี่ยน material ได้ด้วยนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นระบบใหม่หรือเปล่านะเปลี่ยน material น่าจะมาพร้อมกับเจ้า Galtekron นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะผมเกี่ยวกับระบบ material หรือว่าการเปลี่ยนพื้นผิวนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นpreset สีของเจ้า Galtekron นะเพื่อนๆแล้วก็มาดูความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียนะมาดูที่ตัวเมียนะผมตัวเมียเนี่ย จะเป็นตัวเกลี้ยงๆเลยนะไม่มีอะไรเลยนะผมส่วนตัวผู้เนี่ยจะมีคล้ายๆแผงใต้คอนะตรงนี้นะเพื่อนๆตัวเมียจะไม่มีนะส่วนตัวผู้เนี่ยจะมีแผงใต้คอตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกับเจ้า Galtekron กันดีกว่าเพื่อนๆว่ารูปร่างในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคไปเลยฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกับเจ้า Galtekron แล้วนะครับเพื่อนๆตัวโคตรเรียวนะผมดูหัวยังเอาไม้จิ้มฟันเลยนะเพื่อนๆspeed ในการบินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะเพื่อนๆก็ไม่ได้ถือว่าช้านะค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เล่นตามธีมของมันเห็นไหมเวลาเราบินตามลมเนี่ยมันจะได้ speed เพิ่มขึ้นด้วยนะเพื่อนๆประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ speed ค่อนข้างดีเลยนะฮะก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่นชิวๆนะเพื่อนๆไม่ได้แบบไปสู้รบกับใครนะผมก็เล่นไปเรื่อยๆฮะ ชิวๆเพราะว่าเป็นตัวที่ speed ดีไม่น่าจะตายง่ายนะเพื่อน ability ของมันนะก็จะมี Bleed Defense แล้วก็ Bleed ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็ ability ที่3เนี่ยเป็น Cloud Blade หรือว่าลมหายใจเมฆนั่นเองนะใช้ด้วยการกด C สำหรับในคอมนะเพื่อน ability นี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ตอนที่เราเป็นร่าง adult เท่านั้นนะครับผมหรือว่าร่าง 3 นั่นเองนะจะใช้ได้ตอนนั้นนะครับเพื่อนๆร่างเด็กไม่สามารถใช้ได้นะงั้นเรามาดูกันที่ ability Wall Cling แทนแล้วกันนะเพื่อนหรือว่า ability ที่4เนี่ยที่ผมบอกว่ามีเพียง 5 ตัวในเกมที่สามารถใช้ ability นี้ได้นะเพื่อนนี่นะก็การบินไปชนกำแพงเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆว่ามันจะเกาะกำแพงอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราบินไปเนี่ยแล้ว stamina เราเกิดหมดขึ้นมาใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าเป็นตัวบินตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะต้องลงไปพักที่พื้นนะก็ทำให้เสี่ยงอันตรายได้นะเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยบินมาแล้วเกาะกำแพงอย่างเงี้ยเพื่อนๆ stamina มันยังรีอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหมก็ถือว่าเป็น ability ที่ดีนะทำให้เจ้า Galtekron เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงพื้นเลยนะเพื่อนก็คืออยู่บนอากาศได้ถาวรเลยนะstamina จะหมดก็เกาะกำแพงอ่ะแล้วก็รอ stamina รีใหม่แล้วเราก็บินไปต่อนี่นะวิธีการเล่นมันก็ประมาณนี้นะเพื่อนก็คือเป็นตัวที่อยู่บนอากาศตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องลงพื้นเพื่อเสี่ยงอันตรายเลยนะครับผมเพราะว่าตัวมันมีเลือดที่ค่อนข้างจะน้อยนะเพื่อนๆถ้าลงพื้นไปแล้วเจอพวกเชนดิลหรือว่ากิลูรัสกันเนี่ยแค่2ทีมันก็อาจจะตายแล้วนะเพื่อนสำหรับเจ้า Galtekron เนี่ยถือว่ามันเป็นตัวที่อยู่บนอากาศตลอดเวลาแล้วกันนะครับเพื่อนๆไม่เหมาะที่จะลงพื้นอย่างแรงเลยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ ability ของเจ้า Galtekron นะผม ability Wall Cling นะเป็น ability ที่ดีมากๆเลยทำให้เจ้า Galtekron เนี่ยไม่ต้องลงพื้นเลยนะครับแล้วก็สายพันธุ์ของเจ้า Galtekron นะเพื่อนๆก็จะเป็นสายพันธุ์ carnivore หรือว่าสายพันธุ์กินเนื้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยเราคงต้องกินซากแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าจะให้ไปล่าคนอื่นเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะฮะเพราะว่าด้วยเลือดที่น้อยของเราเนี่ยการที่เราจะไปต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็อาศัยกินซากนะจากคนอื่นที่เขาล่าไว้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ากระเพาะของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะไม่จำเป็นต้องกินเยอะเลยนะเพื่อนๆใช้เวลาการโตในเพียง30 นาทีเท่านั้นนะมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเนื้อเหลือนิดเดียวนะกินได้จนอิ่มเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเจ้า Galtekron กันดีกว่าเอามาดูที่เสียงที่1นะเพื่อนๆเสียงรอนั่นเองหรือว่าเสียงคำรามฮะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เสียงที่2อ่ะเสียง friendly นั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะเสียงที่3อ่ะเสียง aggressive หรือว่าเสียงขู่ฮะ แล้วก็เสียงสุดท้ายฮะเสียง call นั่นเองครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะผมเสียงทั้ง4ของเจ้า Galtekron นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้นะโอเคประมาณนี้นะสำหรับเสียงเดี๋ยวเราไปดูร่างทั้ง3ของเจ้า Galtekron กันบ้างดีกว่าให้เพื่อนๆว่าจะเท่แค่ไหนนะสำหรับร่าง3ของมันเนี่ยโอเคไปดูกันเลยฮะ เอาละก็เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนสำหรับร่างทั้ง3ของเจ้า Galtekron นะก็ผมว่ามันน่าจะเป็นนกผสมงูนะเพื่อนดูจากรูปร่างรูปทรงของมันแล้วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนเป็นตัวที่เล่นชิวๆเล่นง่ายๆนะครับผมอยู่บนอากาศไม่สุงสิงกับใครนะผมก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ของเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากเล่นแบบง่ายๆนะเล่นชิวๆเนี่ยปั๊มเห็ดไปเรื่อยๆนะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะเพื่อนก็ไม่ตายง่ายๆนะฮะแต่ก็ ไม่สุงสิงกับใครไม่ไปโจมตีใครนะครับผมก็รอกินซากอย่างเดียวนะฮะถือว่าเล่นง่ายพอสมควรนะสำหรับตัวนี้นะเพื่อนอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Galtekron นะเพื่อนคลิปหน้าเนี่ยถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเพื่อนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Galtekron นะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ